สวัสดีครับ วันนี้ MOTO9 พามารีวิวจอ แอนดรอยด์ กันนะครับ แบบละเอียดเลยครับผม ซึ่งได้ทำการติดตั้งมาแล้วเมื่อวานนะครับ จากร้านเจริญทรัพย์ประดับยนต์นะฮะ เป็นจอ แอนดรอยด์ ที่ เร็วมากครับ เป็น Ram สี่ ROM หกสิบสี่ กิกนะครับ ราคาประมาณ เก้าพัน บาทนะครับสำหรับจอนะฮะ แล้วก็มีติดกล้อง Android ด้วยอีกพันกว่าบาทเนาะ ซึ่ง ผมมองว่าเป็น จอที่คุ้มค่าครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่ามันสามารถที่จะ ใส่ซิมได้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเพลงต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นแอป Android ครับ สามารถลงโปรแกรม ไลน์ ดูอินเทอร์เน็ต นะครับ เหมือนมือถือเลยครับ ก็ยังเป็นตัว backup เอาไว้สำหรับ ฟังเพลงหรือทำงานบนรถได้ในกรณีฉุกเฉินเนาะครับ แล้วก็ตัวจอเองก็พัฒนามาอยู่เรื่อยๆครับ ซึ่ง ในรุ่นนี้เป็นของยี่ห้อจอนนี่นะครับ ติดตั้งกล้อง Android ไว้ที่หน้ารถด้วยนี่ครับ มันก็จะลิงก์จากกล้องสู่จอเลยนะครับ ไม่ต้องไปติดแขวนข้างนอกนะครับ ไม่ต้องเสียที่จุดบุหรี่ที่จุดบุหรี่ด้วยครับ สามารถเล่น YouTube ได้นะฮะ อันนี้ใส่ซิมมันก็จะเร็วนะครับ นะครับ จอก็เป็น ไอ เอส พี ด้วยชัดเจนครับ สีก็ตรงนะฮะ สามารถเล่นได้ แบบมือถือเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ hotspot เนาะ คือเอาซิมใส่ ไว้ที่ รถได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นการรื้อนะครับ ของเดิมก็ถอดเก็บไว้ครับ วิทยุเดิมนะฮะ หน้ากากเดิมนะฮะ ที่ร้านเขาจะมี หน้ากากให้ด้วยนะครับ ผมว่าให้ร้านเขาทำดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อจอมาเองเนี่ย มันค่อนข้างจะ รื้อเยอะครับ ช่างเขาชำนาญการอยู่แล้ว เขาจะรื้อเกือบทุกวันนะรื้อทุกวันเลยนะครับ โดยเฉพาะโตโยต้าเนี่ยเขาชำนาญมากครับ ครับ ร้านเจริญทรัพย์ประดับยนต์ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ราคากลางๆครับ แต่บริการดีครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเนี่ย เราก็เคลมให้เลยนะฮะ นี่ครับ ต้องรื้อเสา A เสา B นะฮะ เสา A เพื่อจะ
ตั้งเยอะเหมือนกันเนาะ
ติดตั้งตัวเสาสัญญาณต่างๆ
เสาเยอะแยะเลย
เพราะรุ่น ใส่ซิมเนี่ยมีเสาเยอะครับ เสามือถือ เสา จี พี เอส อะไรต่างๆเนี่ย เสา Wi-Fi เนี่ยเอาไว้
เองก็
รับ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น
ใช่ไหมพี่
ต้องรื้อเยอะพอสมควรครับรบกวนทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันต่อไปครับ
อืม
อันนี้เป็นป้ายแดงครับ มาติดตั้ง ออกจากศูนย์เลยแล้วมาติดตั้งที่ร้านเจริญทรัพย์ประดับยนต์นะครับ อันนี้น่าจะติด ตัวที่เป็นแรมสี่มั้ง
อันนี้ติดจอไหมพี่
ติดจอติดกล้องบันทึก
โอ้โห เป็นแรมสี่หรือแรมสองพี่
ตัวนี้ลูกค้าพื้นฐาน แรมสอง
แรมสองโอเค กล้องบันทึกหน้าบันทึกหลัง
บันทึกหน้าหลังกล้องถอย
กล้องถอยอะพี่อ๋อครับ นี่มึงที่มึงออกจากศูนย์จากป้ายแดงเลยเนี่ยอืม โอเคครับ อ๋อแล้วหน้ากงหน้ากากของเราก็มีหมดเลย
มีครับครบตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลยพี่ไม่ต้องอ๋อ
ไม่ต้องแปลงอะไรตรงรุ่น
อันนี้ก็เก็บไว้ได้
ใช่ครับ ลูกค้าเก็บกลับบ้านได้เลย
อ๋อเนี่ยป้ายแดงยังมีเลยครับท่านผู้ชมเออ ถ้าแรมสองกล้องบันทึกหน้ากล้องถอยหลังก็ตก
เซตนี้จบอยู่ประมาณ แปดพัน
แต่พันบวกลบเนาะอ่า
กลางๆครบเลย กล้องบันทึกหน้าหลังกล้องถอยกล้องทั้งหมดสามตัว
โอ้โหสามตัวเลยพี่ทึกหน้าทึกหลังกล้องถอยด้วย
ใช่ครับ บันทึกหน้าข้างหลังกล้องถอยใช่ครับ
โอ้โห ชุดใหญ่เลย
ครับ
แล้วเพื่อนในคลิปบอกว่าผมไม่บอกราคาอ่ะบอกเลยนะ
ได้เลยครับ
standard นี่ประมาณแปดพันห้า
แปดพันห้าชุดครบเลยนะ
บวกลบ อ่าครบเลยนะแปดพันห้านะ
ครบเลยนะกล้องบันทึกหน้าหลัง แสดงผลที่จอ แอนดรอยด์ พร้อมติดตั้งพร้อมค่าแรง
โอเคโอเคครับเนี่ยเฮียก็บอกแล้วเนาะ แปดพันห้านะครับไม่ใช่ห้าพันห้านะ
เลย <laughs>
ห้าพันห้าก็น่าจะเป็นเฉพาะจออย่างเดียว
จอหน้ากาก แต่ตอนนี้จอก็ไม่ถึงแล้วครับ จอจอเปล่าๆก็สี่พันกว่าบาท สี่พันห้าพร้อมหน้ากากเบื้องเบื้องต้น
เอาเหรอมันลงราคามันลงอีกแล้ว
ลงแล้วครับ
สี่พันห้ารีบต้อง
สี่พันห้าหน้ากาก
ต้องรีบ
เก้านิ้ว Android ตรงรุ่น
ต้องต้องรีบมาติดเนาะ
มาเรื่อยๆครับ
แล้วแรมสี่มันลงไหมเนี่ยราคายังไม่ลงเหรอพี่
ตอนนี้ยังไม่ลง
โอ้อะไรมันลงแต่ลำสองเว้ย
แรมสี่ตอนนี้ยังไม่ลง แต่ลงเยอะนะ แต่ก่อนแรมสี่หมื่นกว่าหมื่นกลางๆ
เอาเหรอ
ใช่ครับ ปัจจุบัน มีสักหมื่นหนึ่งก็ก็ได้แล้วครับแรมสี่
ได้เนาะโอ้ยแรมสี่มันมันไวกว่ากันเยอะโอเคโอเค
มันมันไวกว่ากันครับ
มาใส่ซิมได้ผมชอบอย่างนี้แหละ
เล่นเล่นเล่นได้สนุกกว่า
อืม โอ้ มาฟุ้งอีก
ใช่ครับกล้องหลังก็เป็นของบาฟุ้งเลย
โอเค โอ้โหมันเป็นเป็นไม้แบบนี้เหรอพี่ร้องคาราโอเกะเหรอ
ใช่
นี่ครับ เดี๋ยวติดตั้งเองเลย มัน มัน
มันเยอะมันเยอะอุปกรณ์มันเยอะ
เปลือง มันเยอะมากเลยโอ้โหเฉพาะเสานี่ เสานี่สามสี่เสาเนาะ
สี่
พี่พี่พี่แปะไปแล้วเหรอ
ไปหมดแล้ว
ไหนวะมองไม่เห็นเลยเนี่ย เฮ้ยอ๋อนี่เสาหนึ่งเสา อันนี้คือ จี พี เอส แล้วสองไอ้สองสองเส้นอยู่ไหนพี่
ห้าจี ห้า จี บวก ห้า จี ลบมันอยู่ข้างบนนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อแถวๆนี้เหรอเออนี่นี่เสาหนึ่ง อ๋อสองเสาเลย
แล้วก็เสาสั้นที่วางอยู่หน้าเก้อีกเสาหนึ่ง
ฮะ
สี่เสานี่ไงอันสั้นๆอ่ะยังไม่ได้ใส่ที่จอ
นี่ครับสี่เสานี่เป็นเป็นรุ่นเอ่อสี่นำสี่เนาะ
อีกสี่สี่เสา
สวัสดีครับวันนี้มารีวิว จอ Android นะครับซึ่งมาซึ่งไปติดตั้งมาเมื่อวาน ที่ร้าน เจริญทรัพย์ประดับยนต์นะครับเป็นอันดับแรกครับนี่ครับก็เป็นจอ Android เปิดธรรมดานะฮะ เปิดนะครับก็จะบอก นี่เลยแผนที่นะครับ ความเร็วแล้วก็พวกเพลงอะไรต่างสามารถที่จะเปลี่ยน interface เออเปลี่ยนสกรีนตรงนี้ได้เนาะว่ายังไง ที่สำคัญตัวนี้มันมีเอ่อเรียกว่า นี่นะครับมี สี่จี เห็นไหมครับ เอ่อ มีเสา สี่จี ด้วยนะครับ ก็รองรับซิมโทรศัพท์นะฮะ ซิมโทรศัพท์ก็อยู่ยังไงแบบ ก็เป็นแบบนี้ฮะ ก็จะมีสายแบบเนี้ย ต่อ ยู เอส บี แล้วก็ต่อซิมใส่ซิมตรงนี้ได้ด้วยครับ เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ สะดวกเราก็ไปหาซิมซิมเทพที่มันใช้เน็ตอย่างเดียวได้นะฮะ ก็เติมเงินเอานะครับ ก็สะดวกสบายครับ ไม่ต้องแชร์ hotspot หรือสามารถแชร์ได้ครับ มันก็จะมี ตัวรับ Wi-Fi อย่างนี้ได้นะฮะ Wi-Fi อย่างนี้ก็สามารถทำได้ครับ จะใช้ซิมหรือจะใช้ตัว เอ่อแชร์ hotspot ก็ได้เนาะนะครับ เอ่อตัวนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าเอ่อเป็น จอยี่ห้อจอนนี่นะครับ อืมจอนนี่ก็ ลองใช้งานดูครับ ก็โอเค โอเคเลยครับ ก็อันดับแรกนะฮะ มันจะเป็น Android แท้ไม่แท้ก็คือ เราก็จะดูเรื่องการ setup เพราะว่าผมใช้มือถือ Android อยู่แล้ว ผมผมก็จะรู้ว่า อันไหนเออมันแท้เนาะครับ ง่ายๆแล้วก็มีเรื่องแผนที่เนาะแผนที่ กด แผนที่มันก็จะเป็น Google Map เข้ามาครับ เนาะ นี่นะครับมันก็จะบอก ตัว ตัวแรมสี่มันก็จะไวขนาดนี้ครับแรมสองก็จะช้ากว่าเดิมนี้หน่อยนี่ฮะ แต่แรมสองจะไม่มีที่ใส่ซิมเนาะ ที่ตัดสินใจง่ายเพราะว่ามีที่ใส่ซิมเนาะแล้วก็ นี่ครับ สามารถที่จะ เหมือนโทรศัพท์เลยครับ ปกติเนาะ อ่าใช้งานได้นะ ก็ search ได้ Fortune Town สมมติเนาะไป Fortune Town ครับ มันก็จะบอก เนี่ยก็ direction ดู ตึง นะครับ นี่ฮะก็จะบอกใช้เวลาเท่าไหร่จากบ้านเนาะนี่ก็ เป็นมือถือธรรมดานี่เองครับเนาะ ราคาอาจจะสูงกว่านิดนึงแต่ว่าคุ้มค่าครับผมว่าเนาะ กดที่ home นะครับนี่ ก็ สามารถเล่น เป็น ดาวน์โหลดมาได้ครับนี่ ดาวน์โหลดดาวน์โหลดจาก YouTube มาได้เนาะนี่ก็เป็นวิดีโอครับ นี่ครับ ต่างๆเนาะ
รายการนี้นะครับ
โอเคครับแล้วก็ เอ่อตัว แอป เป็นวิทยุเนาะวิทยุ ยูก็ ชอบงั้นหมุนได้ครับ หรือเราจะ search ก็ได้ฮะ search ตึง มันจะหมุนไปเรื่อยแบบนี้ รับขึ้น ก็
นะครับคุณก่อน
เสร็จแล้วก็กดล็อกได้ครับเนี่ย
อยากอยู่เมืองไทยอีกเยอะๆเลยนะฮะหลายคนก็รักเออใช่
กดล็อกได้ ตึง กดปุ๊บมันก็จะเมม
วันนี้เราปกติเราก็มาบ่นนะ
เก้าห้าจุดห้าไปเลยฮะ เออเนาะก็หมุนหมุนได้ครับ
ครับแหม บ่นว่าเออนั่นไอ้นี่อะไรต่ออะไร
โอเคเนาะ วิทยุครับ เสร็จแล้วอันนี้ มีวิดีโอเนาะครับ อันนี้เป็น
นี่นะฮะดูออนไลน์ได้แล้วที่แอปพลิเคชันวัน
เป็นนี่ครับ แล้วก็ตัว อีกตัวนึงก็เป็นแอปฮะ แอป YouTube เนาะก็กดที่แอปเนี่ยครับหนึ่ง มันจะมีแอปให้เลือก พอสมควรเลยครับ ก็จะมีเอาเสียงเข้ามาจากบลูทูธ นะครับ พวก setting อะไรต่างๆเนาะ Google Chrome ก็มีเนี่ย แล้วก็ เล่นได้ครับ ก็เป็นตัวที่เป็น เว็บไซต์เลย แล้วก็ดาวน์โหลด search หาอะไรก็ได้ครับ เนี่ย Facebook ก็ได้นะครับ ก็ สะดวกสบายไปอีกขั้นหนึ่งครับ นี่นะครับ นี่ Apple CarPlay ไม่ใช่ ตัว Android เนาะตัวของ Johnny เนี่ยฮะใช้ใช้งานได้ครับ ใช้งานได้เลยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น Play Store เนี่ย ก็ติดตั้งแอปอะไรต่างๆได้ครับ จะจะเป็น ไลน์ ก็ได้เนาะสามารถเนี่ย ไลน์ ก็ได้ ไลน์ ผ่านมือถือ โทษโทษพิมพ์ผิด <laughs> ก็เป็น L I N E นะครับ ไลน์ ติดตั้งได้เลยนี่ครับ ก็จะเป็นสะดวกสบายฮะก็กดติดตั้ง install ได้เลยครับ หรือจะเป็น ตัวอื่นก็ได้ครับอ่าก็มีให้เลือกที่ Play Store เนาะวิทยุ พวก setting ต่างๆเนี่ย สามารถ ที่จะดูได้ฟังเพลงก็ได้กับ Music นะครับ ก็จะมี เนี่ย เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเพลงได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้สามารถกด Equalizer ได้นะฮะเนี่ย ก็เป็นเวฟนะฮะ ตรงนี้สูง ก็จะ เบสสูงเสียงแหลมนะฮะ ได้หมดเลยครับ ผมต่อกล้องหน้าไว้ด้วยเนาะกล้องหน้าเป็นตัวนี้ครับ กล้องหน้าเป็นกล้องหน้า Android นะครับ อ่าเมื่อกี้ ยู เอส บี มันจะมีสาม สองพอร์ตเนาะแต่ว่าพอร์ตหนึ่งหัวเอาไม่ใช่ก็กล้องหน้า กล้องหน้าก็จะไปต่อจอ Android ได้เลยครับแล้วก็ มันจะบันทึกข้างหน้าเลยครับเดี๋ยวสัก สักแป๊บหนึ่งจะจะมาใส่กล้องหลังด้วยเนาะนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งฮะกล้องบันทึกหลังฮะนี่ข้างหน้าเนาะก็ คมชัดดีครับเนี่ย คมชัดดีเนาะเนี่ยมือผมนะ ก็ตอนนี้ก็มันมันบันทึกอยู่นะครับ ภาพชัดเจนอยู่ดีเลยครับ เราไม่ต้องไปเสีย พื้นที่ของที่จุดบุหรี่หรือต้องต่อมาเพิ่มเนาะมันก็ใช้ ร่วมกับจอ Android ได้เลยครับ YouTube ก็เอาไว้ดูช่องผมหรือ ดูช่องอื่นได้เนี่ยก็จะมีเนี่ยคลิปล่าสุดของป่าป้อมฮะ ที่ลงไป เรื่องปืนนะฮะป่าป้อม คลิปแรกโดนซีลมาแล้ว ก็มีโฆษณาด้วยเนาะเนี่ยนะครับ คลิปได้โดนซิลไปแล้ว <laughs> คนวิวก็สี่ร้อยแล้วตั้งแต่ว่าต้องเอาลงมาครับ เพราะว่ามัน เนี่ยมันผิดกฎเนาะ เราก็ต้องทำให้ถูกกฎนะฮะ นะอะไรต่างๆเนาะ เนี่ยมันก็เพิ่มความรู้อะไรต่างๆเอาไว้ คือที่ติดมา
เล่นเก้ามมเนี่ย
ที่ติดมาเนี่ยมันก็ ส่วนใหญ่ผมจะเอาไว้ดู YouTube นะครับ แล้วก็เอาไว้เรียนภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นด้วยอ่ะเผื่อ เผื่อผมอยากเรียนภาษาอังกฤษผมก็ search ได้เลยครับ ก็เป็น เวลาเดินทางไกลๆหรือเดินทางไปทำงานสองสามชั่วโมงผมก็เปิดได้
Yes. Where are you from?
ฟังได้เนาะ นะก็ลงทุนนิดนึงนะฮะ นี่ก็ใช้งานได้ดีครับนะครับ
I'm Jennifer Banks.
อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็น สะดวกสบายเนาะ นี่ แล้วมันไวด้วยครับ ถ้าเป็นตัวแรมสองมันจะช้ากว่านี้หน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ผมที่ผมซื้อแรมสี่เพราะว่ามันใส่ซิมมันใส่ซิมการ์ดได้ผมชอบอย่างนี้แหละครับ นะครับ ก็เป็น YouTube ปกติเลยฮะเพราะฉะนั้น มันสามารถที่จะ เปิดเน็ตได้เลยเวลาฉุกเฉินเนาะนะครับ หรือต้องการ ฟังอย่างอื่นได้ โดยที่ไม่ต้องฟังเพลง หรือฟัง วิทยุ หรือวิดีโอที่เราทำมาเราก็สามารถเล่นเน็ตได้เลย นะครับ มันเป็น คล้ายๆโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเลยครับ แต่มันก็สะดวกสบายครับ ที่มันสำคัญคือมันมี Google ตัว Chrome นี่แหละครับ ตัว Google Chrome เนี่ยนะฮะกับ Play Store เนาะ มี Play Store กับ Google Chrome เนี่ย ซึ่งมันจะสามารถที่จะ เนี่ย Chrome พอมี Chrome ปุ๊บผมสบายเลยนะฮะ มี Chrome มี Map ก็ เดินทางอะไรก็ ง่ายแล้วคราวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะโทรศัพท์ได้ไหม ลองดูไหม โทรโทรไม่ได้นะครับ นะครับ แต่ว่า สามารถที่จะใช้ไมค์ตรงนี้ได้เนาะ อย่างเช่นเราบอกว่าเรา แมปอย่างเงี้ย อ่ะ แมป ไปไหนล่ะนะครับ ก็บอกไปไหนล่ะนะ เนี่ย เราสามารถที่จะ พูดได้อย่างเงี้ย มีไมค์เห็นไหมครับ ไมค์กดไมค์ปุ๊บ เนี่ย ตรงนี้ก็มีไมค์เห็นไหมครับ ไมค์ไมค์รถ Fortune เนี่ย มันขึ้น Fortune ให้เลยเห็นไหมครับ นี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าต้องพูดให้ถูกเนาะ <laughs> ก็เป็นตัวอย่างเนาะครับ ก็สะดวกสบายครับ ในอาจ ก็ลองหาเล่นดูนะครับ เพราะว่ามันมีของหลายยี่ห้อนะครับ หลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากเลย จอมีทั้งถูกทั้งแพงเนาะ ก็ลองดูครับมันมีแรมสี่เนี่ย ก็เริ่มต้นแต่ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง แล้วแต่รุ่นเลยครับ แต่ว่าที่ผมเลือกร้านนี้เพราะว่าเขาลองมาเป็นร้อยคันแล้วเนาะเขาติดมาหลายคันมาก เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่ายี่ห้อไหนมันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เขาเหลือยี่ห้ออยู่สองยี่ห้อเองนะครับ ตัวแรมสองแรมสี่แรมหกแรมแปดเนี่ย ใช้งานมายาวแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ ลูกค้าที่เขาบอกมา ผมก็เลยโอเค ผมไม่เกียจไปซื้อแบบสองสามพันแล้วมาติดเองอะ่ะ เดี๋ยวดูคลิปผมที่ครับที่ติดไปเนาะโหเขาลื้อมาเยอะนะ แล้วก็ราคานี้แถมหน้ากากด้วยนะหน้ากากนี้นะครับ หน้ากากใหม่นะครับ หน้ากากใหม่นะฮะเป็นสีดำเข้ากับของผมเลยรถรถสีดำเนาะนี่ ชอบอย่างนี้แหละครับ ตัวตัวเก่ามันเป็นลายคาร์บอนเนาะครับ ซึ่งมันก็ซีดละ ผมก็เอาเก็บไว้ ววิทยุเดิมผมก็เก็บไว้นะครับ เป็นรุ่นห้าสิบปี ก็ตัวนี้มันสามารถที่ใช้ประโยชน์ได้มากกว่านะครับ เวลาผมไปทำงานหรืออะไรเนี่ย มันสามารถที่จะเล่น YouTube ก็ได้ ดูเบราว์เซอร์เปิดอินเทอร์เน็ต บอกความเร็วได้นะครับ มันทะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะเขาเรียกว่าลงแอปได้ เนี่ยสำคัญเลยนะ ลงแอปจะลงแอปอะไรก็ได้ครับ ที่มันผ่าน Android นะ แรมสี่ ROM หกสิบสี่กิกก็พอสมควรนะครับ Lazada Shopee เปิดรถไปจะดู Shopee Lazada ก็ได้ครับ TikTok ก็ได้เนาะมีเยอะเลยนะฮะก็เป็น Android ปกตินะ ก็เลยแนะนำเพื่อนๆเนาะอันนี้เป็นทางเลือกอีกทางนึงครับ เพราะว่าเอ่อในราคาที่เฉพาะจอก็อาจจะไม่ถึงหมื่นเนาะหรือถ้าเป็นแรมสองก็ประมาณสี่ห้าพันนะฮะ ก็มีหลายคนบอกพี่พี่บอกราคาหน่อยว่าเท่าไหร่นะฮะแรมสองประมาณสี่ถึงห้าพันบาท แรมสี่ก็จะตกประมาณเก้าพันบวกบวกลบเนาะอาจจะเก้าพันห้าหรือหมื่นแล้วแต่นะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ละยี่ห้อเนาะอันนี้พูดถึงในในราคาที่เขาติดตั้งให้ด้วยนะครับ แล้วก็แถมหน้ากากด้วยนะ หน้ากากด้วยนะครับ ถ้าไปซื้อเองตาม Shopee Lazada อาจจะถูกกว่าเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยี่ห้อนี้และเราต้องติดตั้งเองหรือไปจ้างเขาติดตั้งครับ ลองดูครับ เพราะว่า Android มันมีเยอะครับ มีหลายยี่ห้อเนาะแต่ที่ผมแจ้งว่าผมชอบยี่ห้อนี้เพราะว่าเขาลองมากับลูกค้าหลายคนแล้ว แล้วก็ไม่มีปัญหานะฮะ ผมก็เลยอ่ะยอมเสียแพง ไม่เสียแพง ยอมให้เขาติดตั้งมาหลายคันแล้วนะครับเพราะคันที่ผมขายหรือคันที่ผมใช้เนาะคันนี้เป็นคันที่ผมใช้นะผมก็เลยต้องจัดหน่อยครับ เนี่ย เป็น สี่จี ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นอยู่กับซิมเนาะ แล้วก็มันจะมีเสาเพียบเลย เสาด้านหลัง เสาเขาเขาเอาไว้ตรงนี้ ซ่อนไปสามสี่เสานะครับ เสารับสัญญาณ Wi-Fi เสา สี่จี เอ่อ จี พี เอส ต่างๆเนี่ย มองไม่เห็นเลยครับ ไม่ต้องติดตั้งเนาะ แล้วก็อีกอย่างมันรองรับตัวกล้องที่เป็น Android เนี่ยอย่างนี้ครับ เราสามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้ครับนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีกล้องด้านหลังด้วยเนาะ แป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวค่อยติดนะฮะ เอาด้านหน้าก่อนเพราะว่าคืนเมื่อคืนไปดึกแล้ว นะครับ ก็เป็นรีวิวเนาะก็ บวกลบได้อย่างเงี้ย เป็นปกติเลยครับ ใช้งานได้ดีนะฮะ ผมชอบ
รายการนี้นะฮะดูออนไลน์ได้
เนี่ย ดูมัน ฟัง ดาวน์โหลดอะไรมาฟังได้ทุกอย่างเนาะเนี่ย ทุกอย่างครับ เนี่ยแล้วก็เนี่ยดาวน์โหลดใส่ทำได้มาได้ครับ เนี่ยอย่างที่เห็นเมื่อกี้ใส่ YouTube แล้วก็ จาก YouTube หรือจากอะไรก็ได้ใส่ทำได้มามาเสียบได้เลย ฮะตัวนี้ก็เป็น ที่เสียบซิมเนาะ นี่ครับ ก็ โอเคนะครับรีวิวเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางไปต่างจังหวัดก็เพลิดเพลินได้ครับไม่ ทำให้การขับรถสนุกสนานมากขึ้นครับ แล้วก็มีความรู้ด้วยนะฮะ มีแอปต่างๆเนาะ นี่ YouTube YouTube มีหมดแล้วครับ โอเคนะครับ ผมมีตัดต่อวิดีโอด้วยเนี่ยมันมีวิดีโอเฉย เนี่ยมันเร็วมากเลยครับ ใช้งานได้ แรมสี่ผมว่าก็เพียงพอครับแรมหกมันจะเร็วนี่เยอะแต่ว่าราคาไปไกลครับ <laughs> เอาแรมนี้ดีกว่าจอนี้จอเก้านิ้วนะครับ จอสิบนิ้วก็มีครับแล้วแต่หน้ากากเนาะ เพราะว่าถ้าสิบนิ้วมันจะมันจะกินเป็นทางนี้หน่อยมันจะบังแบบผมว่ากำลังดีครับเก้านิ้วนะฮะ กำลังสวยครับ แล้วแต่ความชอบครับ โอเคครับสวัสดีครับ